มาแล้ว สวัสดีค่ะ นักเรียนนะคะ วันนี้นะคะ ก็เห็นนักเรียนทักแชทมา ถามเรื่องการบ้านนะคะ homework ส่งวันอังคารที่ 30 กันยายน 2567 ซึ่งเห็นน้องเนยนะคะ ทักมา2ข้อนะคะนัชชาก็ทักมาแต่ว่าเดี๋ยวของป.5 เอาไว้ก่อน ทีนี้การบ้านนะคะ คุณครูสังเกตเห็นข้อแรกคือ 56 ส่วน 175 โอเคไหมคะ แก่คุณครูไม่ทำ56 ส่วน 175 ซึ่งมันเป็นการบ้าน แต่คุณครูก็เลยยกตัวอย่างอันที่มันใกล้เคียงนะคะ ก็คือ 77 ส่วน 175 โอเคไหม 77 ส่วน 175 ใช้สูตรคูณแม่ 75 เหมือนกันนะคะ เคยสอนแล้วว่าเศษส่วนเป็นทศนิยม มันก็คือการหารนั่นแหละ เครื่องหมายส่วนมันก็คือเครื่องหมายหาร ตัวข้างบนเป็นตัวตั้งข้างล่างเป็นตัวหารนะคะ ตัวอย่างเลยนะคะ อย่างเช่นตัวตั้งอย่างไรนะคะ 77 อยู่บนเอาไปไว้ข้างในเครื่องหมายหารยาวนะ คุณครูให้แสดงวิธีทำให้ครูดูใช่ไหม ทีนี้ เราก็มาดูค่ะว่า มีเงิน 77 บาท แน่นอนในความเป็นจริง มันสามารถที่จะ แบ่งคน 175 คนได้ไหม แค่ 77 บาท แบ่งคน 175 คนน่ะ มันแบ่งได้แต่มันไม่ถึงคนละบาทหรอกเนาะ เมื่อไม่ถึงคนละบาทหลักหน่วยต้องไม่ใช่เลข1ต้องเป็นเลข0อยู่แล้วนะคะ ดังนั้นมันก็จะมาคนละกี่สตางค์เดี๋ยวเรามาหาดูนะคะ เราก็เลยเอา 77 เข้าไปไว้ในเครื่องหมายหารยาวสังเกตดูนะ เห็นไหมคะ 175 มาทำการหาร แล้วก็ไปแอบทดอยู่ในกล่องสี่เหลี่ยม เห็นไหมคะ สูตรคูณแม่ 175 สังเกตเห็นไหม175 1 เป็น 175 175 2 เป็น 350 เราก็ตั้งคูณปกตินี่แหละนะคะ จะสูตรคูณแม่เท่าไหร่เราก็ทำได้หมด จริงๆ ถ้าเราสามารถคำนวณได้แล้วได้เร็วนะ หรือกะได้เลยว่า เอ้ย มันน่าจะประมาณเท่าไหร่ เราก็ไม่ต้องมานั่งทำเป็นสูตรคูณก็ได้ อย่างเช่น เราก็ต้องดูโจทย์นะคะ เดี๋ยวคุณครูอธิบายแบบนี้ก็แล้วกันนะคะ เอาแบบสมมุติว่าเรายังไม่ได้เก่งหรือไม่ได้คล่องมากมาย 175 หาร 77 ไม่ได้ เลยต้องเติม0เข้าไป 775 0 ได้ 0 ทำการลบกัน ทีนี้เราจะแบ่งเป็นทศนิยมเป็นสตางค์เราต้องเติมจุดข้างบนหล่นนะคะ เติมส่วน0เราจะเติมกี่ตัวก็ได้ไม่ผิด เติมเข้าไป เติมเข้าไปหลังจุดทศนิยมอ่ะจะเติม0 100 ล้านตัวมันก็ไม่ผิดหรอกเติมจากตรงนี้ไปถึงหน้าโรงเรียนก็ไม่ผิด ถ้าหลังจุดนะคะ มีแต่0เท่านั้นนะคะ ก็มีค่าเท่าเดิมคือ 77นะจ๊ะ เราจะเติมเพื่อให้มันหารลงตัวแค่นั้นเองไม่ได้มีอะไรมาก หลังจากนั้นนะคะเราก็ทำการลบลงไป 77 ลบ 0 เหลือ 77 เหมือนเดิม ชัก0ลงมา ก็อ่านเลย 770 175 เท่าไหร่ได้ 770 ไม่มีเอาใกล้เคียงนะ คุณครูดูแล้วรับ 4 เข้าไปเป็น 700 ถูกต้องไหมคะ ลบกันเหลือ อะไรคะเหลือ7เหมือนเดิมชัก0ลงมารับ4เข้าไปเป็น700อ่ะ จบค่ะข้อนี้ตอบ 0.44 เป็นการบ้าน56ส่วน175ใช่ไหมแต่ครูยกตัวอย่างข้อที่คล้ายๆกันใช้สูตรคูณแม่เดียวกันนะลองทำดูนะ ส่วนการบ้านข้อที่2อันนี้ยังไม่ทำ ส่วนบ้านข้อที่2ว่าไง99ส่วน72 99ส่วน72งั้นคุณครูยกตัวอย่างข้อที่ใกล้เคียง ข้อที่ใกล้เคียงก็คือ จืบ จืบนะโอ้โหเครื่องหมายหางสวยซะด้วย ข้อที่ใกล้เคียงเป็นเลขอะไรดี ข้อที่ใกล้เคียงเป็นเลข โอเค เป็น88แล้วกันเขา99เรา88นะคะ88ส่วนอะไรดีอะ ไม่มีจุดไหนนะ88ส่วนอะไรดี60 60อะไรคะ กระดาษทดคุณครูหายไปไหนเนี่ย หายจ่อมหายจ่อม โอ้ยไม่เงือแท้เอาเฮ็ดไม่ก็ได้88ส่วน อะไรดีล่ะ ที่ใกล้เคียงเอาคล้ายๆคล้ายๆ โอเค เป็น88ส่วน64แล้วกันเนาะโอเคนะ88ส่วน64คุณครูจะใช้วิดีโอคลิปนี้ให้มันแค่ โอ้ย4 นาทีแล้วหรอ โอเค ดังนั้น88ส่วน64แน่นอนว่าตัวตั้งอยู่ข้างบนตัวหารอยู่ข้างล่างใช่ไหมคะตัวตั้งมีเงิน88 บาทแบ่งคน64คน ถ้าคิดออกนะมันก็ต้องได้คนละบาทหนึ่งนะแน่นอนกว่าๆคนละขีดสตางค์งั้นเราไปทำสูตรคูณแม่64กัน ไป สูตรคูณแม่64แอบทดนะคะไม่ต้องทดให้ครูดู สูตรคูณแม่64นะคะ สูตรคูณแม่64เนาะ64 64 64 64อ๋อ64 64เนาะ64คูณ1ได้64 64 2ครั้ง อ่ะก็ไปตั้งคูณนะคะ64 2 4เป็น8เนาะ2 6 12อ้าวทำไมเขียน15อ่ะต่อไปค่ะ64คูณ3 4 3 12ใส่2ทด1เป็น192ต่อไปค่ะ64คูณ4 4 4 16 16ทด1เป็น25นะคะ64คูณ5 4 5 20ใส่0ทด2นะ ใช่ไหมคะ ต่อไปนะคะ ทำไปเล่นๆนะคะถ้าเรายังไม่คล่องแต่ถ้าเราคล่องแล้วเราก็จะดูออกว่าเอ้ยมันน่าจะเป็นเลขอะไร นะ ทำไป6 4 24ใส่4ทด2 6 6 30 6 3 7 3 8ถูกปะ 64คูณ5เท่ากับนะ4 5 2อะไรคูณ6คูณ7ไปแล้ว7 4 28นะคะใส่8ทดไป2 7 6 4 2 4 3 4 4ถูกต้องไหม64คูณ8นะ พอดีเมาส์ปากกาคุณครูพังนะคะคุณครูต้องใช้มือในการพิมพ์เอา ช้านิดนึง8 4 3 2เนาะทด3ถูกปะ48 49 50 51หลังๆมาเริ่มใช้มือแล้วนะคะ <coughs> พอแล้วขี้เกียจ ทีนี้ตัวข้างบนเป็นตัวตั้งเนาะตัวตั้ง copy เขานี่แหละ copy ข้อเมื่อกี้แหละเอาล่ะ เราก็มาดูนะ นี่ จริงๆมันยังไม่มีจุดเนาะ อย่าเพิ่งไปสิเธอ88หนูอยู่ข้างในนะจ๊ะ อยู่ข้างนอกคืออะไรจ๊ะ ข้างนอกคือ64นะจ๊ะ จัดไปจ้ะ64เท่าไหร่ได้6ได้88มันไม่มีหรอกจ้ามันไม่มี64เท่าไหร่ได้8ไม่มี64เลื่อนเลื่อนเลื่อนมา64 1เป็น64นะจ๊ะ64 1ได้64จ้ะ64ลบกันจ้ะ ลบกัน8ลบ4จ้า เหลือ4คือเก่า เหลือ2เซยละ เศษ24ไม่ให้เศษค่ะเราจะทำให้มันเป็นทศนิยมเราจุดเท่าไหร่ก็ได้ตามอารมณ์ เธอไปนู่นจ้ะ จะจุดเท่าไหร่ก็ย่อมได้มันไม่ได้มีค่าอะไรขนาดนั้น ต่อไปนะคะ โอเคเมื่อจุดฉันต้องการเป็นทศนิยมฉันต้องการชักศูนย์ลงมาเพราะฉะนั้นอย่าลืมเติมจุดนะคะเพราะว่า เราชักศูนย์ที่มันอยู่หลังจุดแล้วนะคะนี่นะคะเราก็เชิญอัญเชิญศูนย์ตัวนี้ลงมาคำตอบก็ต้องพยายามให้มันตรงกับตัวที่ชักลงมานี่แหละ โอเค ไม่ใช่พยายามต้องตรง ตรงหลัก อันนี้ไม่ตรงหรอ ต้องตรงมากๆศูนย์ต้องตรงกับศูนย์ โอเค ตรงอย่างอ่ะทีนี้สำคัญคือจุดตรงจุดแล้วนะคะเรียบร้อย64เท่าไหร่ได้240อ่ะมันไม่มี ใส่เข้าไป นะเรามีสูตรคูณอยู่ในตัวเราอยู่แล้ว แอบทดอยู่ข้างๆแล้วเรียบร้อย เท่าไหร่อ่ะ64 4เป็น256ไม่ใช่4 3 4 192เนาะ ถ้าสมมุติว่า256มันเกินไง อ่ะทีนี้0ลบ2ไม่ได้ไปยืมเขาซะหนู ยืมเขา ยืมเขายืม4มา4เหลือ3ตรงนี้อ่ะ10เหลือ8เฉยละ13ลบออก9เหลือ4ไปละ ชัก0ตัวนี้ลงมา ลบเศษชักลงมาจ้ะ มันไม่ตรงเอาใหม่ มิติใหม่ตรงนิดนึงสมมุติว่าตรง ชักศูนย์ลงมาคำตอบบนหัวศูนย์ตัวที่ชักลงมาคือเลขอะไรทีนี้480ไม่มีจ้ะ ใกล้ๆคือ เลข7จ้ะ64 7ได้อะไรอ่ะ4 4 8อุ๊ยมันจะเสร็จไหมนี่ ทำไมมันเยอะ อย่าไปท้อ ต่อไปค่ะ0เหลือ2ค่ะลบไม่ได้ไปยืมเขาสิ7เหลือ3จ้ะ8โดนเขายืมไปเหลือ7 7ลบ4เหลือ3จ้ะ จากนั้นเอาชักอีกสิ มันจะยาวถึงหน้าบ้านก็ให้มันรู้ไป โอเค ดึง0ลงมาแล้วจ้ะ อะไรเนี่ยโอเค ดึง0ลงมาอ้าว64เท่าไหร่ได้320ก็ โอ้มันมี โอ้มันมีจ้ะ ย่อขนาดลงนิดนึง64โอ้พระเจ้า64 5จ้ะ เป็น320ตัดจบจ้ะ320นะคะ ลบกันเหลือ0ลบกันเหลือ0ก็เศษเป็น0แล้วก็คือลงตัวสิสาวจะอยู่เพื่อจะชักเพื่ออีกลบทิ้งค่ะ0ตัวสุดท้ายไม่ได้สำคัญอะไรเบอร์นั้น นะคะเราเสร็จแล้วนะคะ เราก็ จะได้แบบนี้นะคะ นี่นี่ นี่ นี่ เพราะฉะนั้นการบ้านข้อนี้ไม่ใช่การบ้านข้อที่มันคล้ายการบ้านข้อนี้ตอบ 1.375 นะคะซึ่งก็คือข้อตัวอย่างการบ้านจริงๆคือข้อนี้จ้า คล้ายกันหนูก็ไปทำสูตรคูณแม่72เนาะ สูตรคูณแม่72แดดสองตาแล้วกี่โมงแล้วเนี่ย 5:30 แล้วต้องไปทำกับข้าวแล้วนะคะไม่เข้าใจก็ทักมาอีกนะคะหยุดอีกตั้ง2วันนะว่างๆเดี๋ยวจะมานั่งพูดคนเดียว ให้รู้จัก ทุกคนยังไม่ได้เห็นภาพนี้ นี่โอเค นี่เศษศูนย์ เมื่อกี้พูดอยู่คนเดียวลืมยอดจอลงไว้ นะคะ มันเศษศูนย์นะคะ ไปทำนะคะ ไปแอบทดเป็นกรอบไว้สูตรคูณแม่72แต่ถ้าใครคล่องแล้วก็ไม่ต้องไปนั่งท่องแบบทีละคูณ1คูณ2แล้วดูด้วยตาเปล่าแล้วประมาณคร่าวๆน่าจะคูณตัวนี้ตัวนี้เลขท้าย มันเป็นแบบนี้ก็น่าจะเดาออกอยู่นะคะแล้วลองดูเนาะอันนี้กี่นาทีแล้ว12ข้อ2ข้อ อธิบายการบ้าน2ข้อไปตั้ง12นาทีเนี่ยลองทำดูนะคะน้องเนยนะทุกคน ค่อยๆทำตามคุณครูแล้วก็สต็อป หยุดคลิปไว้แล้วก็ค่อยๆดูไปทีละบรรทัดก็ได้ ถ้าคุณครูอธิบายงงๆอยู่เพราะคุณครูรีบก็ทักมาใหม่แล้วกันเนาะ เอาบ๊ายบาย เจอกันค่ะ